คุณหมอให้คำแนะนำดีค่ะ ถามวัตถุประสงค์เราก่อนว่าเราอยากได้อะไร แล้วเราก็บอกว่าเราอยากได้แบบนี้แบบนี้ คุณหมอบอกตอบโจทย์เลยวิธีนี้ไม่เจ็บตัวแล้วก็ได้ผล
คุณหมอก็จะช่วยออกแบบวิธีเฉพาะบุคคลให้ค่ะว่าเราเหมาะกับอะไร จากเดิมน้ำหนัก หกสิบห้าจุดเก้า ค่ะ เหลือ ห้าสิบเก้า จากกางเกงที่ใส่ สอง สอง เอ็กซ์ แอล ค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นเหลือ เอ็กซ์ แอล แล้ว
ก็ถ้าเกิดสมมติว่าคุณเป็นคนที่ลองมาหลากหลายวิธีแล้วนะคะ ก็ไม่ค่อยมีเวลาก็เรื่องของการออกกำลังกาย วิธีนี้ช่วยให้เราได้ผลลัพธ์ที่เป็นเลิศเลยค่ะ
ใครที่อยากจะเข้ามาปรึกษาหมอที่คลินิกก็พบกันได้ที่ Doctor Looknuu Liposuction and Weight Loss Center แล้วพบกันที่คลินิกนะคะ